สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ค่ะจะพามาทำต้มยำปลานิลค่ะพี่น้องนะคะเบิ่งเครื่องค่ะพี่น้องนะคะ เครื่องเน้นๆจุกๆรับรองว่าไม่มีคาวสูตรนี้สูตรของเรานะคะ พี่น้องมาเบิ่งค่ะมีอย่างเนี่ยค่ะ อย่างแรกค่ะก็คือตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็รากใบขึ้นฉ่ายนะคะ พี่น้องใครไม่มีรากใบขึ้นฉ่ายเป็นรากผักชีจะดีมากๆค่ะ แต่เยาบ่มีนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ เอ่อข่าค่ะมะขามเปียกค่ะมะเขือเทศค่ะ ใบกะเพราค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่ได้หลายค่ะ แล้วก็ปลานิลค่ะสองโตล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ พี่น้องนะคะ สูตรล้างปลานิลของเย้าด้วยค่ะ พี่น้องรับรองบ่มีคาวค่ะนะคะ ล้างด้วยเกลือนะคะ เอาเกลือไปซาวๆนะคะ จนบ่มีน้ำเมือกน้ำหยังของปลาค่ะ พี่น้องนะคะเราค่อยเอามาต้มยำรับรองว่าแซ่บค่ะนะคะ ก่อนอื่นค่ะเราจะใส่มะขามเปียกลงไปค่ะ ตามด้วยเครื่องสมุนไพรต่างๆ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ เครื่องต้มยำนั่นแหละค่ะ พี่น้องนะคะ หากใบขึ้นฉ่ายตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปค่ะข่าอ่อนค่ะ พอดีข่าอ่อนมันเย้าขึ้นมาเหมือนนั้นนะคะ พี่น้องเห็นเหลือก็เลยใส่ลงไปนำค่ะนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามีใบผักชีนะคะพี่น้องใส่ลงไปนำแฮ่งสิแซ่บแต่ว่าเยอะบ่มีนะคะ ไม่มีก็เลยได้เป็นใบกะเพราใบกะเพราก็แซ่บก็อร่อยสดนี่ร้อนคล่องคอเลยล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ ถ้ามีผักชีนะคะ ก็ใส่ทั้งผักชีทั้งใบกะเพราด้วยค่ะ พี่น้องอย่าใส่อย่างใดอย่างหนึ่งเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ต้มยำปลาเฮานี่หูสดนี่ร้อนคอวาบๆค่ะนะคะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ พี่น้องช่วงนี้ก็สิเน้นปลาเนี่ยค่ะ พี่น้องนะคะปลานิลนะคะ เพราะว่าซื้อมาหลายค่ะนะคะ แต่ละเมนูแต่ละมื้อก็จักสิเฮ็ดอิหยังกินนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ต้มให้เครื่องสมุนไพรเราออกค่ะ พี่น้องนะคะค่อยใส่ปลานิลลงไปค่ะหอมหวนๆเลยค่ะ พี่น้อง เอาละค่ะพอเครื่องต้มยำเราออกนะคะ พี่น้องแล้วก็ใส่ปลานิลลงไปเลยในน้ำเดือดๆอย่างนี้ค่ะนะคะมื้อนี้จะใส่เป็นพริกผงนะคะ พี่น้องพี่น้องแฟนคลับเก่าๆก็สิรู้ว่าถ้าประเภทต้มยำนะคะ ที่เราเฮ็ดกินเองนะจะใส่พริกผงนะคะพริกที่คั่วแล้วนะคะอย่าสิบ่ใส่พริกสดเพราะว่า ยังมีความรู้สึกว่าพริกสดมันบ่หอมนะคะ พี่น้องซื้อสู้พริกผงที่เราคั่วใหม่ๆร้อนๆนะคะ บ่ได้ค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะนะคะ ปลานิลสองตัวเต็มกระทะเลยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ รอให้น้ำเดือดจัดๆปลานิลสุกคักๆค่ะพอปลานิลสุกคักๆเขาช้อนฟองออกค่ะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่บักขามเปียกแทนบักนาวนะคะ แต่ว่าถ้าบ่ส้มค่อยเพิ่มบักนาวเข้าไปค่ะนะคะเดี๋ยวจะไม่ใส่มะนาวเป็นหลักค่ะ เพราะว่า เอาละค่ะ เริ่มคนในนิดนึงเพราะว่าข้าวต้มยำปลานิลหม้อใหญ่นะคะใส่แต่บักนาวนี่บ่ไหวค่ะ พี่น้องนะคะ เปลืองค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะเดี๋ยวก็จะใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปสองช้อนเลยค่ะนะคะ เมื่อกี้เราก็ใส่เกลือลงไปแล้วได้พี่น้องนะคะ แต่จะเพิ่มผงปรุงรสแล้วก็เพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึงนะคะบางคนว่าต้มยำปลาเนี่ยจะใส่น้ำปลามันคาวนะคะ พี่น้องแต่ว่าของเย้านี่บ่มีคาวค่ะ มันอยู่ที่การล้างของเราด้วยนะคะ ตามด้วยชูรสค่ะ ใส่ลงไป ช้อนฟองออกจักหน่อยนึงค่ะ ค่ะโอ้ยเครื่องสมุนไพรเย้าพี่น้องรับรองว่าบ่มีคาวอีหลีเลยค่ะ สูตรนี้ค่ะนะคะตะไคร้ใบมะกรูดข่าใส่ลงไปจุกๆเน้นๆค่ะนะคะช้อนฟองอากาศออกฟองพวกนี้นะคะสิเฮ็ดให้มันคาวนะคะฟอกน้ำเอ่อฟองน้ำปลาที่ออกมาจากตัวปลานะคะนี่ค่ะเอาออกให้เบิดหอมหวนๆค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นสูตรต้มยำปลานิลง่ายๆค่ะห่างหายไปโดนเติบนะคะ พี่น้องต้มยำปลาส่วนมากสิเฮ็ดแต่เอ่อหมกอูนะคะ เพราะว่ายังมักจั่งซั้นนะคะนี่ค่ะให้มะเขือเทศสุกแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะมะเขือเทศนี่บี้ๆให้น้ำมันออกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กินตัวเนื้อมะเขือเทศอยู่แล้วค่ะเราก็สิซดน้ำมันนะคะพี่น้องน้ำมะขามเปียกก็บี้ให้มะขามเปียกแตกออกเลยค่ะนี่ค่ะช้อนฟองไปเรื่อยๆนะคะผู้ใดมีเวลานะคะช้อนออกจั่งซี้ค่ะ เวลาเรากินมันก็สิแซ่บเด้อพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่พริกป่นลงไปเลยพริกป่นเย้าปั่นเอาเด้อพี่น้องนะคะตำเองบ่ไหวเพราะว่ามันบ่ละเอียดคั่วแล้วผึ่งไว้ให้หายร้อนแล้วเย้าก็เอาไปปั่นนะคะ พี่น้องปั่นหยาบปั่นบ่หยาบเราสามารถเบิ่งกะได้ค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะเยาก็จะชิมรสนิดนึงค่ะอืมเปรี้ยวพี่น้องเยาบ่มั่นใจว่าป้าเลาสิกินนำได้บ่แต่เอาออกก่อนจักหน่อยหนึ่งแบบว่าเปรี้ยวบักขามมันจะเปรี้ยวออกอมหวานนะคะ มันจะบ่เปรี้ยวโดดคือเราใส่เปรี้ยวบักนาวนะคะ พี่น้องแต่ว่ารวมๆโอเคเลยค่ะนะคะเอาออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผู้อื่นเพิ่นกินนำเพิ่นสิกินนำบ่ได้นะคะผู้เพิ่นบ่มักเปรี้ยวก็มีนะคะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะ ส่วนรสอื่นโอเคเลยค่ะนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะปิดท้ายด้วยใบกะเพราค่ะนะคะ นี่แหละค่ะคือใส่ลงไปเด้อพี่น้องสดร้อนๆโอ้ยสุดยอดความแซ่บอยู่ในนี้เลยค่ะนะคะ ใบกะเพรานี่ค่ะบ่ว่าจะเป็นประเภทต้มยำปลาต้มยำกุ้งต้มยำไก่บ้านเฮานะคะ พี่น้องเอาใบกะเพราใส่ลงไปเบิ่งค่ะ รับรองว่าพี่น้องเอ้ย คล่องคอเลยล่ะค่ะ นะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ต้มยำปลานิลร้อนๆค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวสิยกออกจากเตาไปให้เบิ่งหม่องแจ้งๆหม่องบ่ฮ้อนจ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะกำลังฮ้อนๆ ควันหวนๆเลยค่ะ ต้มยำปลานิลค่ะ พี่น้องนะคะ ผู้ใดมักเผ็ดนะคะ สามารถใส่บักพริกได้อีกเด้อจ้าพี่น้องนะคะ แต่ของพวกเยานี่กินกันหลายคนนะคะ คนบ่กินเผ็ด คนบ่กินเค็มนะคะ คนบ่กินเปรี้ยวก็มีนานาจิตตังค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวก็เลยเดินทางสายกลางเอาใส่พอมีรสมีกลิ่นค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดๆก็ใส่ลงได้อีกนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวแน่นะคะมื้อนี้นะคะ พี่น้องเพราะว่าใส่บักขามลงไปก่อนบักใหญ่ค่ะ แต่ว่าที่สำคัญปลาเฮาบ่มีคาวค่ะ พี่น้องล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยค่ะนะคะ เครื่องสมุนไพรเครื่องต้มยำที่เฮาใส่ลงไปอะค่ะ พี่น้องแบบเน้นๆจุกๆเลยค่ะ พี่น้องนะคะ และที่สำคัญค่ะใส่ใบกะเพราลงไปปิดท้ายค่ะ ซดร้อนๆพี่น้องเอ้ยอย่าบ่อยากเว้าค่ะ พี่น้องนะคะตำบักหุ่งเผ็ดๆมาจักถ้วยหนึ่งค่ะนะคะ รับรองว่าเทิงกินเทิงไหน้ำตาไหลพรากๆค่ะ พี่น้องเพราะว่าเทิงเผ็ดเทิงร้อนนะคะแซ่บค่ะหอมใบกะเพราเลยค่ะตอนนี้ค่ะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้ะพี่น้องมาค่ะ เอาถ้วยเอาชามมาตักไปกินไปอยากค่ะต้มยำปลานิลแซ่บๆร้อนๆจ้า